สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มากับออกัสอีกแล้วนะคะในช่อง August Achiraya ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Holiday Inn Sriracha นะคะ ก็วันหยุดนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยไกลจากกรุงเทพนะคะ เราก็เลยมานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวห้องที่เราอยู่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ตรงส่วนแรกของนะคะก็จะเป็น living room นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเอาไว้แบบจิบกาแฟนะคะ เป็นโต๊ะเอาไว้แบบนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น living room นะคะที่มี ทีวีนะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้นะคะเป็นโซฟานะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นโต๊ะอีกแล้วนะคะ แบบสำหรับวางของกินเล่นนะคะแบบขนมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมาเข้ามาดูกัน นี่ทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็น bedroom นะคะ แล้วก็ มีเตียงนะคะ มีทีวีอีกอันหนึ่งนะคะ ตอนนั้นด้านนอกก็มีอันนึงแล้ว อันนี้ก็จะมีอีกอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นเป็นโต๊ะทำงานนะคะ ที่แบบเผื่อเราจะแบบทำอะไรนะคะ ก็ทำได้นะคะ ตรงโต๊ะทำงานแบบอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าทำงานนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบมีซิงค์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะกระจกสวยมากนะคะทุกคน แล้วก็เป็นนี่นะคะเป็นชักโครก แล้วก็ตรงนี้นะคะจะดูเหมือนแบบเป็นอ่างล้างตัวปกตินะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ก็คือมันเป็น shower แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ก็ดูเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้มีอีกนะคะทุกคนดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างนะคะทุกคน แล้วก็จะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะอยู่ที่อ่างนี้หรือว่าเราจะมาแบบ shower ด้านบนแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะปกติหรือว่าแบบใครอยากแช่อ่างก็แช่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปตรงสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นครัวนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซิงค์นะคะ เผื่อว่าแบบเราซื้อผลไม้มานะคะ แล้วก็เอามาล้างตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนแบบเอาไว้วางอะไรปกตินะคะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ